พอมาสังเกตดีๆ อันนี้มันเรือหินเหรอครับเนี่ย อ๋อ มันคือเรือหินทั้งลำเลยครับคุณผู้ชมครับ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นซากโบราณสถานอะไรสักอย่างอีกนะครับนะ อ๋อไม่ใช่ครับ เกมของผมเองนะครับ Gemini Flame Alpha Dragon เกมที่ผมพัฒนาเองหาซื้อได้ใน Steam ลิงก์ที่ฉันอยู่ด้านล่างสนใจสามารถเล่นได้บน Itch dot io เลยนะครับผม
In sight.
ข้าว่าจะมุ่งหน้าไปทางใต้ ข้าเพิ่งนึกออก ในเรื่องที่ท่านมัวเคยบอกเอาไว้ ดอกบัวสีม่วงเข้มบางที่ชายฝั่งทางใต้ ท่านทรีน่าน่าจะถูกทิ้งไว้ที่แห่งนั้น มาตามหาเพื่อนครับคุณผู้ชมครับ ตามหาเพื่อนพันลีครับ <laughs> เพื่อนกูหายครับ ข้าได้ทิ้งความรักไว้ณที่แห่งนี้ครับ ท่าน Miquella ท่าน Miquella ทอดทิ้งไปเสียแล้วใช่ไหม ทอดทิ้งสิ่งที่ท่านไม่ควรทอดทิ้งเป็นอันขาด คนที่ช่วยเหลือร่างครึ่งหนึ่งของตัวเองยังไม่ได้ จะไปช่วยเหลือคนผู้อื่นได้อย่างไร ชัดเจนครับก็คือว่า Miquella มีสองร่างในตัวคนเดียวกันครับคุณผู้ชม ก็คือมีร่างของทรีน่าในตัวแล้วก็มี Miquella ตัวเองนะครับนะ ก็คือทิ้งทรีน่าไปนะครับ เพื่อให้ได้ อ่าผู้หญิงคนใหม่นะครับ มาเป็นแฟนนะครับอะไรอย่างนั้นใช่ไหม แต่ผมชอบคำพูดเขานะ ก็คือว่าขนาดครึ่งล่างยังดูแลไม่ได้นะครับ แล้วเออรักแท้จะดูแลได้ไหมไม่ใช่นะครับ คนอื่นจะดูแลได้ยังไงนะครับนะเนาะเพื่อนผมยังจำชื่อไม่ได้เลยครับ เรียกว่าเพื่อนหน้ากากขาวแล้วกันนะครับนะมาตามเพื่อนหน้ากากขาวครับอัญเชิญคนมาช่วยด้วยได้ด้วยครับคุณผู้ชม เราสามารถอัญเชิญหน้ากากขาวเพื่อนเรามาได้อะ เฮ้ยนาย เรามาร่วมหาท่านทรีน่าด้วยกันเถอะอัญเชิญนะครับนะชื่ออะไรวะทีโอรีเยนะครับกูลืมชื่อแกนะครับนะชื่อสะกดยากเรียกหน้ากากขาวแล้วกันนะครับนะเราต้องตามหา เรานักโบราณคดีส่วนนายนักกวีผู้ตามหาความรัก เราทั้งสองคนจะต้องหาทีน่าให้เจอ ไม่ใช่ทีน่านี่หว่านั่นมันอะไรวะน่ะอัศวินโคลนครับอือหืออือหือนี่คือทีน่าของมึงเหรอเนี่ยอ่าอ่าโอ้โหมีทั้งม้ามีทั้งเออโอ้ โอ้ my god เอ่อถ้าเป็นแบบนี้ก็แปลว่าชัดเจนแล้วครับก็คือ Miquella ไม่ต้องการจะให้ใครไปเจอกับทีน่านะครับคุณผู้ชมคำถามคือแล้ว Miquella สามารถแยกได้ยังไงนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นพลังพิเศษของมหารูน Miquella นะครับนะนั่นแหละ ใช่ที่ทำให้เหมือนกับว่าแยกออกไปแล้วเหมือนกับว่าร่างกายตัวเองเหมือนกับสภาพมันจะยังเป็นเหมือนเดิมอะแต่เหมือนกับว่ามวลในร่างกายมันลดลงอะเอาง่ายๆครับถ้าเกิดเปรียบเทียบตอนนี้ผมรู้สึกเลยว่า Miquella แม่งเหมือนกับลอร์ดวูเดอมอร์ครับในแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับนะเอาเป็นว่าอันนี้คือตอนนี้คือ Miquella กลายเป็นฮอคลักซ์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับแล้วเราต้องตามหาฮอคลักซ์ให้เจอนะครับนะไม่รู้ว่าเพื่ออะไรนะครับนะโอ้โหแล้วแม่งพื้นที่โดยรอบไม่มีแต่เรือเข้ามาหานะครับเดี๋ยวก่อนนะถ้าเรือมาหาแบบนี้อย่าบอกนะว่าทุกคนมาตามหาทรีน่าแบบอย่างนั้นเหรอวะตอนแรกผมก็นึกว่าเรือยกทัพมาไม่ใช่ครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเคยได้ยินสำนวนไหมครับว่าอ่าเธอสวยขนาดที่ว่าเรือร้อยลำต้องมาหาเธอนะครับนะสำนวนนี้มาจากอ่าในมหากาพย์นะครับคุณผู้ชมครับอีเลียสนะครับนะเป็นเรื่องราวของเฮเลนนะครับที่แม่งคือเรือเป็นร้อยลำนะครับนะยกมานะครับเพื่อไปไปที่เมืองทรอยนะครับเพื่อจะไปกระทืบเพื่อเอานางเฮเลนกลับมานั่นแหละครับ เรียกได้ว่าสวยแบบวัวตายควายล้มอ่ะผมว่านะครับได้ความทรงจำของทหารโคลนตมของคนตรมนะครับนะ นี่คือกูละทมเลยนะครับนะโคลนตมคือซากศพแปดเปื้อนเน่าสลายผู้ได้นิทานิรันดร์ด้วยน้ำหวานของทรีน่าโคลนตมจึงกลายมาเป็นอัศวินของนางอ๋อ มันคือโคลนเนาะมันไม่ใช่ไอตัวอ่าหยาดเงินใช่ไหมครับนะแล้วนี่แหละครับโคลนแข็งนะครับนะว่ากันว่าโคลนตมคือซากชีวิตอันโสมมที่อยู่ในโลงหินอ๋อก็คือจะบอกว่าในโลงหินเนี่ยก็คือไอเรือลำนั้นที่เขาขนกันมานะครับมันคือเรือที่แบบว่าข้างในใส่แต่ซากศพลงไปอ่ะแล้วก็ส่งมาให้ทรีน่าอย่างเดียวนะครับนะต้นอ่อนเลือดน้ำหวานนะครับนะจุน้ำหวานสีม่วงหม่นเป็นวัตถุดิบชิ้นหนึ่งในการสร้างเทพพบหาได้ยากมากว่ากันว่าผลิตอ่าหน่อในแอ่งเลือดน้ำหวานของทรีน่าที่ถูกทอดทิ้งนะครับนะดอกบัวสีม่วงเข้มที่เหี่ยวแห้งอย่างสง่างามเป็นวัตถุดิบหนึ่งในการสร้างไอเทมน้ำหวานพาให้เข้าสู่นิทราหอมหวานมืดสลัวราวกับยาพิษเข้มข้นนะครับนะจริงๆมันคือยาพิษจริงๆมันคือความคิดทันทีน่าโอทันทีน่า มันช่างนุ่มลึกและสุกงอมอะไรเยี่ยงนี้ ทั้งพิษและนิทราอันแสนหวานของท่าน ได้โปรดให้ข้าได้ยินเสียงท่านด้วยเถิด ไหนวะ อ่ะเพื่อนอ่าเพื่อนกูอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ครับคุณผู้ชมครับอยู่ในสภาพแบบเมาน้ำหวานไปแล้วครับ อ้าวเจ้านี่เองเออของโคตรดีเมื่อกี้ขอบคุณเจ้ามากนะเพราะเจ้าข้าเลยได้พบกับท่านทรีน่า ตอนนี้ข้ากำลังสู่นิทราด้วยพิษของท่านทรีน่า เพื่อได้ฟังเสียงที่สูญหายไป ช่วยรอก่อนอย่ากวนข้าละเอาอยู่จะได้ไม่กวน โอเคครับเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าติดกีนะครับคุณผู้ชมครับคือเราต้องทำลายฮอครักชิ้นนี้ทิ้งหรือเปล่านะครับมันถึงจะทำให้อ่ามิเคล่านะครับอ่อนแอลงนะโอเคครับคุณผู้ชมครับไปหาข้อมูลมาแล้วครับต้องดื่มเป็นจำนวนสี่ครั้งนะครับใครจะไปรู้กับมึงล่ะครับ <laughs> หยุดมิเคล่าทีอย่าให้เด็กคนนั้นได้ขึ้นเป็นเทพบอกคำกล่าวของทรีน่าครับ นางบอกว่าให้หยุดมิเคล่านะสหายไปช่วยข้าที อย่าคิดที่จะหลอกกันเสียเปล่า ข้าคือผู้ถูกเลือกไม่ใช่เจ้า มีเพียงข้าที่จะได้หลับไหลเคียงข้างท่านทรีน่า เออคนเรานะครับนะเป็นเพื่อนกันแท้ๆนะครับนะ เป็นเพื่อนกันแท้ๆฝ่าเป็นฝ่าตายกันมานะครับช่วยกันสู้บอสมานะครับนะทำไมมันมาหักกันอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแม่งมิตรภาพของเราสองคนมันไม่มีความหมายเลยเหรอบอกคำกล่าวที่ไหนครั้งอ่ะมึงตั้งใจฟังมึงแคะรูหูดีๆเราต้องไปกู้โลกใบนี้เว้ยมึงตื่นมึงตื่นฮัลโหลนี่มันหยามค่ากันชัดๆเลย ข้าไม่ให้อภัยเจ้าแน่ you die การเป็นเทพไม่ต่างอะไรกับการถูกจองจำ ไม่มีใครช่วยเทพที่ถูกจองจำได้เหตุใดเจ้าจึงหลอกลวงข้า ผู้แข็งแกร่งเช่นนี้เครื่องรางรูปยิ้มสตรีศักดิ์สิทธิ์ทรีน่าภาพมายาที่ชายคนหนึ่งกักขังไว้ในหน้าต่างบานลึกของหัวใจเพื่อพลังโจมตีเมื่อตัวละครรอบข้างติดสถานะหลับนะครับมีเพียงข้าที่รู้นิทราอันมืดสลัวและความอ่อนโยนหวานละมุนของเจ้าดังนั้นจงยิ้มให้ข้าเถิดให้ข้าคนเดียวมิเคล่ากับมาเลเนียสองคนนี้เป็นแฝดกันคลอดออกมาพร้อมกันแล้วมาเลเนียนะครับนะก็ต้องมีแฝดของตัวเองซึ่งเราไม่ทราบว่าแฝดเหล่านั้นคือใครนะครับแล้วก็มิเคล่าครับก็คือแยกร่างแบ่งภาคของตัวเองออกมาเป็นสองร่างนะครับเหมือนกับที่มาริกาและราดากรแบ่งภาคกันเองครับนะนั่นแหละครับก็เลยทำให้กลายเป็นว่า ตัวของมิเคล่ามีความใกล้เคียงเป็นเทพมากที่สุดนะครับในขณะที่คนอื่นทำไม่ได้เนาะประกอบกับนะครับนะตัวของ ไฟของ messmer มาอ่านดูกันครับคุณผู้ชมครับ อ่าใช้เผาต้นไม้ผนึกที่สร้างโบราณสถานนะครับนะ messmer จากสถิตนิมิตแห่งไฟอีกครั้งเฉกเช่นผู้เป็นน้องสาวนะครับนะ แปลว่าก็คือตัวของ messmer ก็คือมีแฝดของตัวเองอยู่นะครับเหมือนกับที่ทรีน่าเป็นนะครับ episode นี้ชัดเจนนะครับว่าทรีน่ามีตัวตนอยู่จริงและเป็นอีกภาคหนึ่งของ Miquella ก็คือสองคนนี้เป็นร่างแบ่งภาคกันนะครับนะไม่ใช่แฝดที่เกิดมาร่วมท้องกันนะครับไม่ใช่นะแบ่งภาคกันออกมาอีกทีหนึ่งนะครับนะส่วน messmer นะครับก็ดูเหมือนจะมีน้องสาวแต่จะเป็นน้องสาวจริงๆหรือว่าจะเป็นน้องสาวที่เกิดจากการแบ่งภาคอันนี้เรายังไม่เจอแต่เชื่อว่าน่าจะมีจริงๆเพราะเราเห็นทรีน่ากับ Miquella ทำได้แล้วนะครับรวมถึงมามาริกากับราดากอนเนาะผมว่าที่เขายอมคุยกับเราก็เพราะว่าตัวของเรานะครับนะก็คือเป็นคนที่ต้องไปปราบ Miquella นั่นแหละ ช่วยสังหาร Miquella ทีได้โปรดอภัยให้เขาเถิด อีเจนี่ก็ให้กูโหลดเกมโหลดเกมอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะครบนะครับนะแต่เนื้อเรื่อง DLC จะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปต่อไปนะครับขอบพระคุณที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับกับเกมของผมเองนะครับ Gemini Flame Alpha Dragon เกมที่ผมพัฒนาเองหาซื้อได้ใน Steam ลิงก์ที่ฉันอยู่ด้านล่างสนใจสามารถเล่นได้บนที่ จี โอ เลยนะครับผมขอบพระคุณมากครับ